ย่างไปหาลูกๆพี่น้องมื้อแลงเดี๋ยวสิพากินหมูกระทะกัน เดี๋ยวสิย่างไปซื้อปลาหมึกกับกุ้งนำจ้ะหมูหมักไว้แล้วไปกินนำกันพี่น้อง อยากกิน ตั้งแต่อันมื้ออันไปปิกนิกกับหมู่มากอะอยากกินอีกแล้วจ้ะ เฮ้ ย่างไปรับลูกจ้ะ
ก็ย่างประมาณใช้ประมาณสัก อืม เจ็ดแปดนาทีได้อยู่เด้พี่น้อง ก็บ่ไกลจากบ้านปานใดก็ย่างได้จ้ะ ถือว่าออกกำลังกายไปในตัวนำ อืม ทางเขาซ่อมเตะ อันนั้นโรงเรียนอนุบาลพี่น้อง ทางอนุบาล อยู่ตรงข้ามกันนั่นล่ะจ้ะ เขากำลังก่อสร้างอะไรเอ่ย ผู้บ่าวฝรั่งพี่น้อง ทำความสะอาดพี่น้อง ทำความเอ่อทำความสะอาดเอาหญ้าออกจ้ะ เอาหญ้าออกตรงข้ามทางข้างอีหยังจั่งซี้ แล้วสิย่างไปหามก่อนสิย่างมารับลูกจ้ะตอนนี้ นะ โรงเรียนเด็กน้อย น้อยก็กำลังเลิกเรียนจ้ะ แล้วแต่ผู้ปกครอง เลิกบ่ายโมง เลิกบ่ายสอง เลิกบ่ายสาม สี่ห้า แล้วแต่จ้ะ โรงเรียนปิดกะ อีหลีก็ประมาณห้าโมง ประมาณห้าโมงเลยจ้ะ เพราะว่าอันเมืองนอกจั่งซี้เขาบ่ได้แบบว่ามีแบบว่า ปู่ย่าตายายจั่งซี้มาเบิ่งซอยเด้พี่น้อง เขาอั่นให้แบบว่า ให้เข้าโรงเรียนเลยจ้ะบางคนน่ะ ตั้งแต่ปีหนึ่งเลยจ้ะอนุบาลแบบ เลี้ยงเด็กน้อยจั่งซี้แหมจ้ะ แต่ว่ารัฐบาลเขาก็ให้ซอยดี รัฐบาลเขาก็มีเงินซอย อยู่ที่ขึ้นอยู่กับฐานเงินเดือนของแต่ละคนเด้อจ้ะเด้อ แต่ละอัน คนว่าเป็นจั่งใด การช่วยเหลือของรัฐบาลจั่งซี้ ข้อดีก็มีหลายอย่างหลายแนวอยู่ล่ะพี่น้อง บ้านเมืองเพิ่น สิพาย่างไปห้าง สิไปซื้อปลาหมึกกับกุ้งก่อนจ้ะ อุ๊ยเสียดายบ่ได้ไปซื้ออัน บ่เป็นหยัง รอบนี้กินกุ้งแบบนี้ก่อนก็ได้ เอาปลาหมึกไปนำจ้ะ ซื้อเสร็จแล้วก็จะแวะไปรับลูกๆนำจ้ะ ห้างกับโรงเรียนก็ติดกันพี่น้องสบาย เฮ้ยเขามาส่งของใหม่ตัวนี้ ช่วงนี้ก็ห้างโล่ง แล้วประมาณสี่ห้าโมงแลงเหมือนจ้ะพี่น้องแล้วก็ วันเสาร์คนก็สิหลาย เพราะว่าห้างอยู่นี่ เขาให้ปิดวันอาทิตย์จ้ะ ตั้งแต่มีโควิดมาแล้วก็เปิดปกติ แต่ว่าก็ ลดการ เปิดลงก็คือวันอาทิตย์บ่ให้เปิดแล้ว เข้าห้างก่อนเด้อจ้ะเด้อ ในห้างบ่ค่อยอยากถ่ายปานใดดอกเด้อพี่น้องเด้อ กล้องก็สิสั่นเด้อบัดนี้เด้อ มือทางนี้มันถืออันถุงแม่จ้ะ ถ่ายพอให้เห็นบรรยากาศพี่น้อง บ่ได้อยากถ่ายให้เห็นหน้าเด็กน้อยคนอื่น ถ้าพ่อแม่เขาเห็นเขาสิบอกเลยเขาบ่มักฝรั่งครับเพิ่นบ่ค่อยมักปานใดจ้ะ เนี่ยบรรยากาศ ถ้าพ่อถ้าแม่มารับพี่น้อง เล่นอยู่กับหมู่กับพวก ส่ำนี้ล่ะเด้อพี่น้องเด้อ เข้าไปรับเด็กน้อยก่อนจ้ะ
ฮ้อนแดดบ่ลูก ร้อนมากเลยเหรอห้องนะ แก้มแดงอ่องตองอยู่พี่น้อง <laughs> แล้วฮ้อนแดด <laughs> ไปไป ยามหนาวก็หนาว ยามร้อนก็ร้อนค่ะพี่น้องเอ้ย
ลมแล้ว นั่น เห็นเมื่อยย่างกลับบ้านก็เมื่อยตัวพี่น้องวันนี้ <laughs> เป็นจั่งใด ยืน
มาทำแม่ ลมเย็นดีแล้วเลยยืนพักลมพี่น้องพัก พักอัน เย็นไหม ลมเย็นเย็น มา ลมแรงแล้ว เอ้า ผู้ใดก็เมื่อยเด้อแม่ก็แบกของเด้อลูกเด้อย่างมาเร็วๆเอาแม่ เร็ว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 
มาจะตกบันไดไหมเนาะน่ะ เดี๋ยวแม่เอาของขึ้นไปเก็บก่อนแล้วแม่จะลงมา ตัดคะน้ากับผักบุ้ง บ่ได้รดน้ำพี่น้องบ่ได้เบิ่งบ่ได้ดูแล เฮ็ดงานนำจ้ะ เอาพ่อไหวจ้ะช่วงนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้พามากินหมูกระทะพี่น้อง หมอก็สูงเลยวะไม่ต้องไปเอาเก้าอี้มานั่งได้แบบว่า เดี๋ยวไปเอาเก้าอี้มานั่งกันมันเป็นหยังคือตาเบิ่งแต่อันนี้ เดี๋ยว เกียร์ก่อนพี่น้อง มันหมูก่อน เสร็จแล้วแม่ว่าเสร็จแล้ว อ่ะทัพพีเอาถ้วยมาน้องจับให้ โอ้โหโอ้กระเด็นกระเด็นกระเด็น เออนั่นแหละกระเด็นกระเด็นกระเด็น <laughs> หม้อสุกี้นี่ แรงมากเลย ปิดตรงนี้ก่อนปรับลงก่อนโอ้โอ้โอ้โย ลูกสาวก็กินแต่เส้นขนมจีนแหละพี่น้องก็กินแต่เส้นขนมจีน อ่ะ วินาทีของแม่เหรอได้บัดนี้ใส่ผักพี่น้องใส่ผักผักบุ้ง ผักบุ้งที่แปลงผักนี่แหละจ้ะ นะ ใส่ผักแค่วน้ำพี่น้อง ผักแค่วพี่น้อง ขึ้นชายที่แปลงผักเหมือนเดิมยกเว้นตะกะหล่ำพี่น้อง ซื้อตะกะหล่ำจ้ะ ซื้อตะกะหล่ำ ย่างเนื้อก็เด้อ หมูหมักไว้แต่เมื่อคืนพี่น้อง กุ้งกับปลาหมึกเสียวลงลวกก็ดอกจ้ะข้าวเดียวก็ได้กินแล้ว เอาสอน กินดีๆ กินดีๆลูก เอาถ้วยวางข้างล่างตรงนี้ มักเส้นมาม่าพี่น้องกินกับเส้นมาม่าแซ่บ น้ำจิ้มก็เฮ็ดเองนะพี่น้องน้ำจิ้ม ใส่ง่ายๆจ้ะเอาซอสสุกี้แล้วก็ซอสอันพริกเผ็ดน่ะ ปรุงรส ใส่น้ำตาลใส่เกลือใส่บักพริกผงเพิ่ม มักเผ็ดก็ปรุงเอาเลยพี่น้อง เอากุ้งลงก่อน เดี๋ยวสิกินบ่ทันพี่น้อง บ่มีผู้ใดกินนำหนูหรอก กินผู้เดียว ลูกสาวก็กินเส้น ปลาหมึก ลวกทั้งตัวเลยพี่น้อง เดี๋ยวมันก็หดคือเก่า มันเป็นมืดๆบ่ฮะ เป็นมืดๆเด้เนาะ หาหม้องตั้งกล้องใหม่กันนะ มันเป็นมืดๆไหมลูก เปลี่ยนมุมยากพี่น้อง คนมันอั่นแล่นหากล้องแหม ย้านแนมบ่เห็นชัด พอได้แล้ว หม้อนี่จะมีดีอย่างน้อยจ้ะ เพราะว่ามันสิมีหม้องอั่นต้มแบบสุกี้กับอันนั้น ปิดเลย กินผู้เดียวเดี๋ยวกินบ่ทันพี่น้อง แบ่งน้ำจิ้มไว้ให้อั่น โอ๊ยบ่เห็นคือเก่า ชิมก่อนชิมก่อน อืม ฮ้อนฮ้อน แซ่บแซ่บแซ่บ หมูกระทะกินกับน้ำอะไรอร่อย แล้วแต่มักเลย <laughs> ส่วนตัวมากินกับโค้กจ้ะ ย่างก่อน ปลาหมึกขึ้นมาพักก่อนเด้อพี่น้อง ปลาหมึกข่อย ลวกพอส่ำนี้ก็พอแล้วล่ะจ้ะปลาหมึก เสร็จละ กินหมูกระทะบนระเบียงบ้าน กับบรรยากาศพี่น้องบ่เห็นข้างหลัง แนมไปก็สิเห็นเป็นภูเขา อืม ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว กุ้งกุ้ง กุ้งหดหมดแล้วพี่น้อง โอ้ยแมงวันก็ได้เนาะ ปลาหมึกพอแล้ว พอลวกๆก็พอแล้วพี่น้อง เอาขึ้นมาพักก่อน ตัวนี้มันร้อน ปลาหมึก เอมม่า เอมม่ากินดีๆลูก เอมม่ากินดีๆลูก ยก ยกถ้วยขึ้นแล้วก็เอาตะเกียบทำอย่างเงี้ย นะ นะ อ่ะ เร็ว จับถ้วยยกขึ้นอ่ะ อืม อืม หมูนุ่ม อืม สมัครใส่รสดีใส่ซอสใส่น้ำมันใส่น้ำมันหอยแล้วก็อัน ใส่นมจักหน่อยจ้ะแล้วก็ไข่หน่วยหนึ่ง หมักทิ้งไว้ค้างคืนน่ะนุ่มบักคักเลย อืม ครับ อืม เสียดายกุ้งตัวน้อยไปหน่อยแต่เด้งดีอยู่จ้ะ อืม พักก่อน กุ้งสิบ่หดแล้วบ่น้อนี่เนาะ ปลาหมึกพี่น้อง อืม อืม ครับครับ อืม อืม หอมผักคุณใจให้จ้ะ หอมหอม น้ำจิ้มเผ็ดได้การอยู่ พริกผงคั่วเอง มีค่ะ พริกผงคั่วเองนะพี่ดอก อืม ผักแก้วพี่น้องลองก่อน อืม แซ่บอยู่นะพี่น้อง ตอนนี้กี่โมงแล้วลูก ตอนนี้กี่โมงแล้ว อืม น้ำกินน้ำจิ้มกินผู้เดียวพี่น้องกินตรงสิล่ะ อย่าว่ากันเด้อ แบ่งไว้ให้แฟนนะจ้ะเพิ่นบ่กินบักพริก แยกออกให้เพิ่นแล้ว เดี๋ยวแต่สิย่างเนื้อไว้ให้เพิ่นย่างพวกหมูพวกอิหยังสิกลับมาเพิ่นก็เอาเข้าไมโครเวฟกิน อืมคือกรอบแท้อันนี้ อืมเพิ่นมานั่งกินจั่งซี้บ่ได้ดอกย้านมันบ่ทันใจเพิ่นไทยสไตล์กินหมูกระทะต้องนั่งชิลๆสบายๆเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ได้เดะย่างไว้เพิ่นบอกอืมแซ่บอืมหามีแสงได้ปลาหมึกพี่น้องอืมอืมแซ่บมากใส่อัน ถ้าบ่มักส้มก็บ่ต้องใส่พี่น้องมีซอสสุกี้ ซอสพริก น้ำตาล เกลือ พริกผงจ้ะ ถ้ามักเผ็ดก็เพิ่มได้ แล้วก็ถ้ามักเปรี้ยวก็เหยาะน้ำส้มสายชูลงไปอีกนิดนึงจ้ะเฮ็ดรสตามใจเรานั่นล่ะพี่น้อง ตามปากเรานั่นล่ะกิน เออมันก็จะร้อนไป คีบผักก่อน มันสิร้อน มันสิลวกปากเจ้าของ <laughs> กินตอนไหนแซ่บที่สุดตอนหิวพี่น้อง ตอนอยากกิน อืมแซ่บเลยว่ะอืมอืมอืมร้อนร้อนร้อนย่างก่อน มันจะได้ต่อเนื่อง มักลวกเหรอพี่น้องบ่ได้มัก อั่น จี่ดอกกินได้กุ้งตัวน้อยอิ่มแล้วเหรอลูก หมดแล้วเหรอ เอาไปแช่ลูก เอาไปแช่ไว้ในอ่างนั่นแหละ เดี๋ยวแม่จะล้าง แม่กินเสร็จก่อน อืมอย่ากวน อย่ากวนได้แมลงวัน บ่เห็นหน้าแล้วมันย้อนแสง กินผู้เดียวแล้วพี่น้อง ลูกสาวเข้าบ้านแล้ว เลาอันนั้น ยุงกัดเลา ยุงหลายหลายพี่น้อง เรือนติดป่าแหม ยุงหลายหลาย ยุงหลาย โซ้ยอยู่ผู้เดียวแหละพี่น้อง หิวมากินหยังก็แซ่บพี่น้อง อยากกิน ย่างกินผู้เดียวนี่แหล้ว โกโก้ เก๋เก๋พู้นแหล้ว จ๊าบๆ พู้นแหล้ว อื้อ กินน้ำจิ้มบัดนี้ สิบ่ร้อนบ่น้อ อืม น้ำจิ้มแซ่บแซ่บอะ กินสุดท้ายก็กินได้บ่หลายดอกพี่น้อง มันอยาก ต้องมานั่งปิ้งได้ฟีลจั่งซี้ อือ ย่างบ่แซ่บ มันก็ได้กลิ่นหอม แต่ก็ได้กลิ่นหอม แต่ก็บ่แซ่บคือลวก มักลวกมากกว่าจ้ะ ลวกก่อน ว้าย มันแซ่บคักแท้พี่น้อง กลิ่นมันสิหอมหอมถ้าย่างล่ะ อืม เสียดาย กุ้งตัวน้อย ห้างอยู่นี่มันห้างใกล้บ้านมันบ่ใหญ่จ้ะ ก็เลยมีขายแค่ไซส์นี้ เดี๋ยวรอบหน้าพี่น้อง ย่างตัวใหญ่กิน ยังไงเหรอ แซ่บอยู่ผู้เดียว แซ่บ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย กินนำข้อย ไงเบิ่งแหน่ยุงก็บินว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 ินอยู่เด้อพี่น้อง เทิงอั่นแมงวันเทิงยุงบินส่วนซ่านกันอยู่ อืม เพิ่มซุปบัดนี้ แซ่บ กินหมูกระทะกับใครอร่อยที่สุด กินกับใครก็ได้ขอแต่ว่าตัวเองอยากกิน <laughs> แซ่บแล้วพี่ดอก อืม ผักบ่เน้นพี่น้อง แต่ก็กินเป็นพอกระไสเส้น แซ่บ น้ำจิ้มพี่น้อง อืม ร้อน อืม อันนี้คือกิ่งดีแท้ว่ะ หมุนได้รอบทิศเลยนี่ ใช้ปีหนึ่งสองสามเทื่อหนึ่งเด้หมูกระทะหม้อหมูกระทะนี่ก็ได้จ้ะ พอได้กิน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ไปเด้อไปเด้อ อื้อหือ นึบดีดีจ้ะอืมอืมอืมนี่ล่ะ สาเหตุบ่อยากย่างนี่ล่ะ เกือบได้ทาอันยาหม่องยาเอ็นยืดตัวนี้ <laughs> อืมอืมอืมแล้วสิกินคำสุดท้ายพี่น้อง คำสุดท้ายแล้วก็สิไปแล้วล่ะ มันสิโดนไปโพด แต่ส่วนตัวก็นั่งชิลๆกินเป็นชั่วโมงก็ได้เด้อพี่น้องบ่ได้ฟ้าวเด้อมื้อนี้ เวียกบ่หลายมื้อนี้จ้ะ อืม นะ คำสุดท้ายแล้วเด้อ คุยน้ำจิ้มมันนี่ อืม ครับ อืม ย่าง สิย่างแล้วก็เอาลงไปให้ปู่จ้ะ ย่างไว้ให้ปู่กับแฟน เพิ่นเอาเข้าไมโครเวฟกินเลย อิ่ม ยังบ่ทันได้อิ่มดอก เดี๋ยวสิ อั่น จิ้มอีกอยู่ ขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ย ควันก็ได้เนาะ โอ้ย เอาปิดเบิ่งก่อน ปิดก่อนสิบ่เห็น ขอตัวไปก่อนเด้อจ้าเด้อ แอนฝากกด Subscribe กดแชร์ กดไลค์ให้แอนนำเด้อจ้าเด้อ ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า โอ้ย ควันขโมงเลย หาหม้องตั้งกล้องบ่ได้พี่น้อง ไปแล้วจ้า